ทำไมรู้สึกว่ากล้องภาพสวยขึ้น เมื่อกี้สัญญาณเน็ตหลุดไปนะคะอันนี้เพิ่งต่อกลับมาได้อีกตอนนี้อยู่สถานีตรงนี้นะคะ ใกล้จะถึงที่สถานี Brig ที่เราจะไปต่อรถไฟกลับเบิร์นแล้วนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะกันนะคะ ระหว่างทางที่แอดมินจะกลับบ้าน ค่ะ เมื่อกี้มีคนเขียนมา Happy New Year ก็ฝาก Happy New Year ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะคุณแอนนี่เมื่อกี้พอดีสัญญาณเน็ตผ่านช่องเขาอะค่ะสัญญาณเน็ตก็เลยหายไปค่ะนี่กลับมาแล้วนะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศ ข้างทางรถไฟวิ่งแต่ฝั่งนี้แถบนี้จะไม่ค่อยมีบ้านคนนะคะจะเป็นภูเขาเส้นนี้มันจะไปที่แอดมินขึ้นมาจะเป็นจาก Brig นะคะไปสุดสายที่อันเดอร์มัตแล้วก็รถไฟสายนี้จะไป เริ่มที่อันเดอร์มัตแล้วก็สุดสายที่แซมัตนะคะแต่ว่าระหว่างทางแอดมินคือดักขึ้นจากที่ Brig ที่ Brig มันจะครึ่งทางมาระหว่างทางไปอันเดอร์มัตนะคะก็สวยเหมือนกันก็ถ้าใครไปรถไฟขึ้นกลาเซียเอ็กเพรส ก็จะเส้นทางเดียวกันนะคะวิวเดียวกันค่ะ ตอนนี้สามโมงกับสี่โมงแล้วค่ะวันนี้แดด จะหมดประมาณตอนสี่โมงสี่สิบก็คือตอนนี้ใกล้แล้วนะคะตอนเย็นก็จะคนเยอะมากเพราะว่าคนเขาก็จะเริ่มกลับบ้านกันแล้ว วันนี้ที่สวิตก็ยังหยุดอยู่นะคะที่สวิตหยุดถึงวันที่สองค่ะแล้วก็วันที่สามเขาก็เปิดทำงานกันค่ะ ส่วนใหญ่พอวันหยุดคนสวิตเขาก็จะนิยมมาเที่ยวภูเขาเที่ยวต่างจังหวัดกันนะคะ ก็เลยวันนี้คนค่อนข้างเยอะ คนแน่นมากค่ะ อืม อ้อรถไฟจอดนานจังเลยรอบนี้ อืม รถไฟจอดก็แอดมินจะถึงที่ Brig นะคะประมาณสามโมงสิบเอ็ดนาทีค่ะ อ้อมีรถไฟด้านข้างมาปิดเลยไม่เห็นวิวเลยค่ะเดี๋ยวรถไฟมาค่ะ อืม ก็ออกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะคือถ้านั่งรถจากเบิร์นไป อีไปอีกิสฮอนก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงสิบนาทีนิดๆค่ะแล้วก็ ขึ้นจากเบิร์นแล้วก็มาลงที่ Brig นะคะแล้วก็จาก Brig ไปลงที่ฟลิสค่ะ ลงที่ฟลีค่ะ แล้วก็ไปต่อกระเช้าสองต่อ ตอนแรกจะไลฟ์ให้ชมที่บอกว่าธารน้ำแข็งหนึ่งหมื่นแปดพันปีใช่ไหมคะ แต่ว่าขึ้นไปด้านบนแล้วเหมือนสัญญาณเน็ตไม่มีก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้ชม แต่ว่าถ่ายรูปมานะคะ ก็เดี๋ยววันไหนจะเอารูปมาแชร์ลงหน้าเพจให้ชมกันนะคะ ก็เลยอดดูธารน้ำแข็ง หนึ่งหมื่นแปดพัน ปีกันเลย เสียดายมากเลยค่ะ เพราะว่าข้างบนขึ้นไปที่ความสูง สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง ก็ขึ้นไป สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ก็คือสูงมาก ทำให้สัญญาณเน็ตมันก็จะแบบสโลว์ แล้วก็ไม่ ไม่มีสัญญาณเลยค่ะ ก็เลยไลฟ์ไม่ได้เลย เสียดายมากเลยค่ะ <coughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ เก็บรูป รูปถ่ายมาให้ ไว้ให้ชมกัน ตอนนี้ยังติดอยู่ที่สถานีนี้นานมากเลย ไปแล้วค่ะ รถไฟออกแล้วค่ะ ก็ไปชมวิวกันต่อเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าแบบอยากไปดูที่ไหน หรือว่าคิดว่าที่ไหนน่าสนใจก็เขียนมาบอกแอดมินได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วถ้ามีเวลาก็จะพาไปชมกันเหมือนเดิมค่ะ ไปชมวิวกันต่อเลยค่ะ ถ้าฤดูหมาย ฤดูหนาวต้นไม้ก็จะค่อนข้างแห้งแล้งนะคะ แต่ปีนี้ยังดียังมีบางส่วนที่ยังเป็นเขียวๆ เพราะว่าปีนี้มันมีแดดตลอดเกือบทั้งปีเลยอะค่ะ ก็เลยทำให้เรายังเห็นสีเขียวบ้างนิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลสีแดงกันหมดแล้วค่ะ แต่ถ้าต้น ต้น ต้นสนอันนี้ที่มีอยู่รอบเขาที่เราเห็น อันนี้เขาจะไม่ได้ผลัดใบนะคะ คือใบเขาก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลออกแดงๆอะค่ะ จะไม่เป็นสีเขียว แต่ถ้าฤดูหนาว ฤดูร้อนก็จะกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ รถไฟวิ่งเร็วขึ้นแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้ยังช้าอยู่เลย อันนี้ที่เราเห็นข้างล่างตรงนี้ ปกติมันจะเป็นธารลำธารจากน้ำแข็งละลายจากบนภูเขานะคะ แต่พอฤดูหนาวน้ำแข็งไม่ละลายก็จะกลายเป็นหินแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราเห็นด้านล่าง ปกติจะเป็นน้ำทั้งหมดเลย ตอนนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ พอเข้าอุโมงค์แล้วพอเข้าอุโมงค์ชอบสัญญาณเน็ตจะหลุดค่ะ พอแต่อันนี้อุโมงค์ไม่ยาวก็แป๊บเดียวค่ะ สัญญาณเน็ตคงไม่หลุดนะ พอเวลาเริ่มเข้าอุโมงค์ปุ๊บสัญญาณเน็ตจะหายไปค่ะ เพราะว่าพอเข้าอุโมงค์สัญญาณมันจะค่อนข้างต่ำมาก แล้วมันก็จะเริ่มตัดไปอะค่ะ บางทีมันก็เลยทำให้มันหลุดบ่อยอะค่ะ อืม เลยมีบางช่วงที่ขาดตอนไปนะคะ ถึงป้ายไหนแล้ว ใช่ ตอนนี้แอดมินก็จะถึงที่ Brig แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวแอดมินขอเตรียมตัวลงรถไฟวิ่งขึ้นรถไฟไปต่อเบิร์นก่อนนะคะ เดี๋ยวพอขึ้นรถไฟไปเบิร์นเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ชมอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าของเยอะมากเลยค่ะ เพราะถ้าเกิดไลฟ์ไปด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วยมันน่าจะไม่ทันรถไฟแน่เลยค่ะ เอาไว้เจอกันอีกที ก็ถ้าวิ่งขึ้นรถไฟก็ประมาณน่าจะสิบนาทีอะค่ะ ไว้เจอกันอีกทีไลฟ์หน้านะคะ